กราบเรียนท่านคณะกรรมการทั้ง 3 ท่าน ดิฉันนางสาวไพลิน ลาภเกิด ครู กศน.ตำบลเปียงหลวง จะนำเสนองานแบบประเมินผลสัมฤทธิ์ของงานไตรมาสที่ 3 และ 4 ปีงบประมาณ 2567 ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS 1 สกล.ตำบลเปียงหลวง มีอาคารเป็นเอกเทศ ใช้อาคารเก่าของสภาตำบล 2 ตั้งอยู่บ้านจองติดกับอนามัยบ้านจองหมู่ที่ 2 ตำบลเปียงหลวง 3 มีบุคลากรจำนวน 4 ท่าน ครูรัติการ ไวยากา สสช.แปลกแซม สอนระดับประถมศึกษา ครูนฤมล เขมวนา สสช.หินแตว สอนระดับประถม ครูณัฐกร อุปยาโน รับผิดชอบระดับประถมศึกษา และมีเพจสกล.ตำบลเปียงหลวงที่ช่วยประชาสัมพันธ์งานของสกล.ตำบลค่ะ สกล.ตำบลเปียงหลวง เป็นศูนย์ดิจิทัลประจำอำเภอเวียงแหง ได้รับสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์จากกระทรวงดิจิทัล มีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ฟรี และมีผู้บริการประมาณ 150 คนต่อสัปดาห์ มีคณะกรรมการ สกล.ตำบล จำนวน 10 ท่าน มีการลงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันใน DMIS ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติงาน กศน.ตำบล 1. การรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่นๆ เพื่อประกอบการทำแผน 2. มีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา ความต้องการของชุมชน 3. จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น 4. มีการนำแผนไปปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด 5. มีการประเมิน สรุปและรายงานผล และจัดทำแผนในระบบ DMIS ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 1. มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนด ครูกศน.ตำบล 1 คน ต่อนักศึกษา 40 คน 2. มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบมากกว่า 40 คน 3. มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักศึกษา 4. มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา และแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน 5. มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียนและแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน 6. นักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละ 70 ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป 7. นักศึกษาไม่น้อยกว่า 80 ของนักศึกษาทั้งหมดรับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าสอบปลายภาคมากกว่า 1 รายวิชาขึ้นไป 9. นักศึกษาร้อยละ 75 ของนักศึกษาที่คาดว่าจะจบที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าสอบทางการศึกษาระดับชาติหรือ NNET และ e-exam ตามผลการรายงานในเอกสาร มีการช่วยเหลือผู้เรียน เช่น บันทึกผลการติดตามการขาดเรียนของนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่ม เราจะติดตามนักศึกษาทางไลน์ 11. มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษาและบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน 12. มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษาทุกภาคเรียนก่อนจบภาคเรียนนั้น 13. มีบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพช.ของนักศึกษา 14. จัดนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมืออย่างน้อย 2 กิจกรรมต่อภาคเรียน 15. มีการวิจัยชั้นเรียนเพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างน้อย 1 เรื่องต่อภาคเรียน 16. มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน และนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น มีความสามารถในการสร้างสรรค์งาน ชิ้นงาน หรือนวัตกรรม มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มีสุขภาวะทางกายและสุนทรียภาพ มีความสามารถในการอ่านและเขียน ข้อสุดท้ายผู้จบการศึกษาสามารถนำความรู้ทักษะพื้นฐานที่ได้รับไปใช้หรือประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้ง ม.ต้น และ ม.ปลาย คิดเป็นร้อยละ 88.88 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ทั้งระดับ ม.ต้น และ ม.ปลาย คิดเป็นร้อยละ 89.78 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ เทอมนี้จะลงวิชาภาษาอังกฤษ สังคมศึกษา ศาสนาและหน้าที่พลเมือง พัฒนาตนเองชุมชนและสังคมทั้ง ม.ต้น และ ม.ปลาย ผู้ที่มีเกรดเฉลี่ย 2.0 ขึ้นไป เป็นร้อยละ 71.75 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ในไตรมาส 3 และ 4 ได้รับงบประมาณมาคือการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ค่าเป้าหมายตามแผน 27 คน ผลการดำเนินงาน 32 คน ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง ค่าเป้าหมายตามแผน 32 คน ผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละ 118.51 และกิจกรรมที่จัดคือโครงการการสร้างทักษะในการป้องกันตนเองจากยาเสพติด ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอื่นๆ ค่าเป้าหมายตามแผน 200 คน ผลการดำเนินงาน 600 คน ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมแรกคือกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผู้ว่าพบประชาชน นี่คือรูปรายงานผลการจัดกิจกรรมค่ะ 2 กิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่สกล.ตำบลเปียงหลวง ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่บ้านจอง และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่สกล.ตำบล การเขียนตามคำบอกของนักศึกษาในแต่ละสัปดาห์ ตัวชี้วัดที่ 9 กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ บ้านหนังสือชุมชน วัดฟ้าเวียงอิน งานปอยสางลอง และกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษาใหม่ทุกคน ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย สกร.ตำบลเปียงหลวง นำกิจกรรมไปจัดที่บ้านหลักแต่ง มีกิจกรรมที่จัดคือ 1. กิจกรรมการระบายสีตามจินตนาการ 2. กิจกรรมการให้ความรู้เรื่องไข้เลือดออก 3. กิจกรรมการเล่านิทานสู่น้อง 4. กิจกรรมการทำแซนด์วิช และ 5. กิจกรรมการร้อยลูกปัด และมีภาพรายงานผลการดำเนินงานดังนี้ค่ะ ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย สกล.ตำบลเปียงหลวง เป็นศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยประจำตำบลเปียงหลวง มีการขับเคลื่อนให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ทำงานร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง โดยมีการร่วมประชุม การร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ ร่วมนิเทศติดตามผล ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาของภาคีเครือข่าย และสนับสนุนทรัพยากรให้กับภาคีเครือข่าย โดยมีท่านกำนันตำบลเปียงหลวงเป็นประธาน และครูกศน.เป็นเลขานุการ และคณะกรรมการทั้งหมดจะคัดเลือกมาจากตัวแทนหมู่บ้านละ 1 คน ตัวชี้วัดที่ 12 รายงานความสำเร็จของการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วน มีทั้งหมดด้วยกัน 5 กิจกรรม 1. โครงการสถานศึกษาปลอดภัย 2. โครงการสถานศึกษาสีขาว 3. การสำรวจข้อมูลประชาชนอายุ 15 ปีถึง 60 ปี ที่ยังไม่จบการศึกษาภาคบังคับ 3. การขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยประจำตำบล หรือ สสปชต. 5. โครงการพัฒนาสมรรถนะบุคลากรด้านการแนะแนวให้คำปรึกษาของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มีทั้งหมด 5 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 13 Best Practice ครูไพลินเลือกในเรื่องของการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาเพื่อความมั่นคงตามแนวชายแดน มีการกำหนดแผนการดำเนินงานอย่างชัดเจน 2. มีการนำแผนการดำเนินงานไปสู่การปฏิบัติ 3. มีสรุปผลเป็นรูปเล่มเอกสาร 4. มีการเผยแพร่ในรูปแบบต่างๆ 5. สามารถเป็นแบบอย่างได้ เอกสารทั้งหมดจะอยู่ในรูปเล่มค่ะ ตัวชี้วัดที่ 14 รายงานความสำเร็จของงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย มีทั้งหมด 23 งาน ยกตัวอย่างมาแค่ 5 งาน 1. โครงการมหกรรมค่ายวิชาการสร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรมประจำปีการศึกษา 2567 ระดับอำเภอโซนเหนือ 2. กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้เรียน กิจกรรมค่ายอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด 3. กิจกรรมการเข้าร่วมสรงน้ำพระธาตุแสนไหประจำปี 2567 4. กิจกรรมออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขจังหวัดเคลื่อนที่ผู้ว่าพบประชาชนในประชาชนพื้นที่อำเภอเวียงแหง ณ อ่างเก็บน้ำโอ่งโจ๋งบ้านเปียงหลวง และกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่ 10 เป็นต้นค่ะ Thank you. Enjoy your life.